สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ลุงสมศรี ชมทีจะมาอ่านบทกลอนสอนใจพร้อมบรรยายนะ วันนี้ก็วันที่ 26 เดือน 9 66 บทกลอนสอนใจวันนี้เรื่องความหวัง เกิดเป็นคนควรหวังอย่ายั้งหยุด ไม่สิ้นสุดความหวังตั้งมั่นหมาย หวังไว้เถอะหวังได้ยืนไม่คืนตาย ปราชญ์ทั้งหลายสมหวังเพราะตั้งใจ อธิบายความว่า เกิดเป็นคนควรหวังไม่ยั้งหยุดเราต้องมีความหวังนะ ทุกคนต้องมีความหวังในชีวิต ทำงานแต่ละวันอ่ะเก็บเงินเก็บทองก็หวังจะได้ซื้อไร่ซื้อนา สร้างบ้านสร้างเฮือน เก็บหอมรอมริบ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน มีหวังนะหวังจะร่ำรวย เหมือนกับซื้อลอตเตอรี่แหละก็หวังอ่ะหวังจะถูกรางวัลที่หนึ่งของเขาบ้างอ่ะก็หวังไป ไม่สิ้นสุดความหวังตั้งมั่นหมายเนี่ยปราชญ์ทั้งหลายท่านบอกว่า ความหวังนี่ยังดีก็ไม่หวังอ่ะนะ คนไม่มีความหวังเลยทำงานมันเลื่อนลอยนะ ถ้ามีความหวังแล้วก็สู้นะ หวังไว้เถอะหวังได้ยืนไม่คืนตาย นะ ก็เกิดก็ให้มีความหวังนั่นเองนะ ปราชญ์ทั้งหลายสมหวังเพราะตั้งใจคนที่สำเร็จคนปราชญ์ก็คือคนที่สำเร็จในชีวิตมีเงินมีทองมากมายโดยสุจริต ปราชญ์สมหวังตั้งปราชญ์สมหวัง ปราชญ์ทั้งหลายสมหวังเพราะตั้งใจประสบผลสำเร็จเพราะความตั้งใจคือตั้งใจมีความหวังนะ ขอบคุณมากครับ